สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันกับวันพฤหัสบดีที่สี่ มันเป็นอะไรที่ ตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ ทุกคนก็คงได้เห็น ข่าวข่าวเกี่ยวกับ บุคลากรของสาวน้อยอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นทีมงานผู้บริหาร นั่นก็คือครูเอนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่า เร็ว ไปไว มันเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าสะเทือนใจ ทางหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ขาด บุคลากรที่ เป็นน้ำดี อีกหนึ่งคนนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง มีพบมีภาคมีจากแต่ว่าการจากไปครั้งนี้ของครูเอ มันเป็นอะไรที่กระทันหันไวมากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไงครับลูกสาวแห่งชาติของเราราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง โพสต์ลายยาวเป็นอะไรที่ เห็นแล้วก็ สะเทือนใจ สายล่าอ่านแล้วก็ คิดตาม มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจุกอก จุกอก จุกอกเขาเรียกว่าด่วน ด่วน ด่วนมันด่วน ด่วนเกินไป อันนี้สายล่าขึ้นให้ดูด้วยนะครับโพสต์ของอุ๋งอิ๋งโพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊กส่วนตัว เดินทางจากไปไกลแล้วนะครู มีคนฮักครูละตั้งหลายเลย พี่ๆในวงคิดฮอดครูครับ จากกันเทื่อนี้ คงสิบ่เห็นครู มาหาหนูอยู่ที่เต็นท์อีกแล้ว คงบ่มีเสียงติเวลาหนูแต่งหน้าแต่งโตอีกแล้ว แล้วไผสิออกแบบชุดให้หนู แม่หน่อยคิดฮอดครูครับ หนูยังจำได้หนูเป็นคนบอกกล้าแสดงออกครูคือคนแรกที่เฮ็ดให้หนูกล้ายืนบนเวทีคนเดียว ครูสอนอิหยังหลายอย่างให้หนู จากในความเป็นอยู่ของหมอลำ ไปเทื่อนี้ คงสิไป เพิ่งเพิ่งเพิ่งความสำเร็จ ของพี่ๆ ไปเบิ่งไปเบิ่งขออภัยครับไปเบิ่งความสำเร็จของพี่ๆในวงและทีมงานบนสวรรค์เด้อจ้า ทางนี้หรือทางพีนะครับน้องเขียนเป็นภาษา คำเรียกว่า คำพูดพื้น พื้นเพ ไทยอีสาน ทางพี่คงสิคิดฮอดครูครับ ชุดที่ครูตัดให้หนูสิเก็บเอาไว้อย่างดี มันคงสิเป็นชุดแรกที่ครูตั้งใจตัดให้หนู ทุกคนจะจดจำสิ่งดีๆที่ครู เฮ็ดมาและจะตั้งใจ นำคำสอนของครูมาเป็นแรงผลักดันเด้อจ้า ขอบคุณที่ดูแลหนูตลอด ไปเป็นคนสวยเทิงสวรรค์เด้อจ้าบ่เมื่อยบ่เจ็บอีกแล้วทุกคนฮักครูเด้อจ้า นี่แหละครับ อ่านแล้วน้ำตา จุกจุกนะครับจุกอก น้องก็ได้ ได้โพสต์ โพสต์สองโพสต์ หกชั่วโมงครั้งหนึ่งแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆสุดเศร้าจากไปแล้วสำหรับครูเอ อันนี้น้องแชร์ น้องแชร์โพสต์ของของแฟนเพจสาวน้อย ครูเดินทางไปไกลจังนี่ครับ มันเป็นอะไรที่สุดเศร้า เราก็รู้อยู่ว่าครูเอเป็น บุคลากรของสาวน้อยคนหนึ่งที่อยู่กับสาวน้อย มาเป็นระยะเวลาเป็นสิบปีนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้อยู่ที่โดมก็มีแต่ความโศกเศร้า ก็มีแต่คนคิดถึงเพราะว่าครูเอก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีอัธยาศัยดีกับทุกคนเป็นทีมงานของ ผู้บริหารอีกชุดหนึ่งที่จะคอยดูแลเกี่ยวกับสคริปต์ ของอุ๋งอิ๋งแล้วก็อีกหลายๆคนในทีมงานนางเอกในทีมงานศิลปินนักแสดงเวลาน้องมาถึงมาถึงงานปุ๊บก็จะไปหาครูเอจะไปดูว่าวันนี้ครูเอจะจัดจะรันสคริปต์ยังไงให้แล้วก็ครูเอก็เป็นคนที่ดูแล เสื้อผ้าหน้าผมให้กับศิลปินแล้วก็ทีมงานแดนเซอร์เป็นครูฝึกคู่กับครูไก่พอช่วง ครูเอไม่สบายก็มีครูแอนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาช่วยขึ้นมาช่วยกับครูไก่นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เราก็ยังใจหายอยู่ เราเป็น เอฟ ซี เราได้ยินข่าวแบบนี้เราก็ใจหายวันนี้สายล่ามีภาพบางช่วงบางตอนภาพแห่งความประทับใจวันนั้นอุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์ครูเอเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นอะไรที่เห็นแล้วมันมีความสุขแต่ทุกสิ่งทุกอย่างความสุขก็ย่อมหมดไปเมื่อถึงอายุไขไปรับฟังรับชมกันครับ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday birthday
เอา Day to you Happy birthday to you Hell Hell Happy birthday to you Hell Hell Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่น้อย ขอบคุณพระเอกเลยนะคะ ขอบคุณพี่หมอนขอบคุณพี่จี้ ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
พี่หมอนแกล้งเรา
เอ
เอาอย่างนี้อ่ะ เอา พี่หมอนแกล้งเขาดีดีเขาก็ฟ้าวกันสัน ขอบคุณแม่หน่อยมากๆนะคะ โอ
สุขภาพร่าง้กายแข็งแรงนะร่ำร่ำรวยรวยมีความสุขหลายๆ
ย เดี๋ยว
แนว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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หมอนโอ้ยกำลังกินอยู่รีบวิ่งมา แกล้งเฮาดีดี ฉันบอกแล้วถ้าเป็นฉันไปแต่แกจะไม่ค่อยมา บอกว่าก่อนไปก่อนเดินตามไปเดินตามไป ไม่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 มา
เอา พี่น้องร่วมอวยพรวันเกิดให้ครูเอใต้คลิปได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ อยู่คู่กับสาวน้อยอยู่กับคู่กับอีลาอยู่คู่กับพ่อโจแบบนี้ตลอดไป
ทางทางก็ได้เนี่ยเพราะว่าเขา
ทอกันน้ำเฮา แมน เซี่ยวกัน อันนี้ก็เซี่ยวกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่แหละครับครูเอเป็นคนร่าเริงเป็นคนที่อัธยาศัยดี สายล่าก็มีโอกาสได้พูดคุยหลายครั้งเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่น ละแวกแถวบุรีรัมย์บ้านสายล่า ก็เจอกันบ่อยๆก็ทักทายกันบ่อยเป็นคนพูดพูดจาไพเราะพูดจานิ่มแล้วก็ เป็นคนอัธยาศัยดี เห็น <coughs> เราเห็นเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี การจากไป ก็เป็นของธรรมดาที่เพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ต้องเสียใจกันเป็นของธรรมดาวันนี้ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งทีมเลยทั้งวงหนึ่งวงสอง ได้ลงคลิปกันเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ ร่วม ร่วม ร่วมแรง ร่วมเขาเรียกว่าร่วมฝ่าฟัน ต่ออุปสรรคแห่งวงการวิถีหมอลำมากันมากันอย่างยาวนานบางคนที่เขาเป็นศิลปินเป็นบุคลากรเก่าๆเขาก็จะรู้ดีคนที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นสิบกว่าปีนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ครูเอไปสู่ภพภูมิที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างไปไว เขาเรียกว่าไวซะจนทุกคนตั้งตั้งตัวไม่ติดตอนนี้บอสก็ได้โพสต์ซึ้งเลยแหละตอนนี้เป็นอะไรที่อืม ก็เป็นของธรรมดา การจากการลา มันก็เป็นวัฏจักรของมนุษย์เราครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ชมบางช่วงบางตอน ความเขาเรียกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขมีทุกคนและช่วงเวลาของความเศร้าก็มีทุกคนถึงเวลาก็ต้องไป ใครไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ก็ ขอสุดอาลัยรักจาก เอฟ ซี คนหนึ่งที่เห็นความดีเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูเอทำมาก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับ ครอบครัวของคุณเอด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมีพบมีภาคมีจากมีเห็นก็ล้วนแต่วัฏจักรของ สัตว์โลกมนุษย์อย่างพวกเราครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ